สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับ WarZ X4z นะครับผมและผมนะ LIFC4NOZ นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับจะมาอธิบายนะครับสำหรับ <coughs> สายฟาร์มนะครับผมว่าฟาร์มแล้วได้ของอะไรนะครับ โจทย์หลักๆนะครับคำถามหลักๆที่ได้ยินกันเข้ามาก็จะเกี่ยวกับ ฟาร์มแล้วได้อะไรนะครับฟาร์มแล้วจะไปสู้กับสายเติมยังไงนะครับผมซึ่ง ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์จะเน้นไปทางสายฟาร์มนะครับผมส่วนสายเติมก็ไม่ได้น้อยหน้ากว่าสายฟาร์มเท่าไหร่นะครับซึ่งเซตนะฮะพอ craft มาสุดๆแล้วนะครับผมเซตจะเท่ากันนะครับผมพอ วัดกันจริงๆแล้วนะครับผมพอเล่นกันจริงๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเซตฟาร์มนะครับผมที่ craft มาจนถึงขั้นสุดนะครับผม craft มาจนถึงเซต98นะครับผมก็นำไปสู้กับเซตเติมนะครับเซตเติมก็จะต้องนำเซตที่เขาเติมมานะครับนำไป craft เป็น 98 เช่นกันนะครับผมซึ่ง <coughs> ในส่วนของสายเติมนะครับผมที่ได้เปรียบเลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ ticket นะครับผมของเว็บนะฮะ ticket ของเว็บเนี่ยจะถูกนำไปสุ่มในเว็บนะครับผมซึ่งมันจะมีสไนเว็บตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งจะมี damage ที่แรงที่สุดนะครับผมซึ่งเขาก็ต้องนำ ตัว ticket เนี่ยนะครับเติมสมมติเติม 50 นะครับผมไม่สมมติหรอกเติม 50 ตอนนี้นะครับผมจะได้อยู่ที่ 1,250 ticket นะครับผมซึ่งในเว็บเนี่ย ทุกการสุ่มนะครับผมจะถูกหัก 50 ticket นะครับผมซึ่งสุ่มได้ประมาณไม่กี่ทีหรอกแล้วผมก็ ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะได้สไนเว็บหรือเปล่าถ้าเขาได้สไนเว็บก็โชคดีไปซึ่ง rate ของสไนเว็บไม่มีทางที่จะได้ง่ายแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันเป็นสไนที่ค่อนข้างแรงนะครับผมก็จะมี ในส่วนของเกลือต่างๆที่คอยไปขัดขวางเขาอยู่แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้ ในส่วนเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องตัวละครของฟาร์มก่อนเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเริ่มต้นนะครับผมสมมุติเราลงเซิร์ฟฟาร์มไปนะครับเรามีดอลลาร์เยอะเราไม่รู้จะนำไปทำอะไรใช่ไหมฮะ จะมีตัวละคร 20M เริ่มต้นที่ 20 ล้านดอลลาร์นะครับผมเงินดอลลาร์ในเกมนะครับผมนำมาซื้อตัวละครนี้ได้เลยนะ ตัวนี้ความสามารถจะเริ่มต้นอยู่ที่ 30% ก็คือการวิ่ง 30% นะถึก 10% นะฮะรีเลือด 2 นะครับผมต่อมานะฮะ ไนกี้โกโจนะครับผม50 ล้านดอลลาร์นะครับผม วิ่งอยู่ที่ 30% นะครับผมถึก 10 รีเลือด 3 นะครับและตัว 100M ตัวนี้ตัวฟาร์มดีที่สุดนะครับผม วิ่ง 35% ถึก 15% รีเลือด 3% นะครับผมประมาณนี้นะครับผม สำหรับตัวที่ดีที่สุดตัวนี้นะครับผมก็ สามารถใช้ดอลลาร์นะครับผมในการซื้อได้เลย และก็จะมีในส่วนของตัวละครที่ต้อง craft ก็มีนะครับผมโดยใช้หินม่วงและ charcoal เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องของฟาร์มให้ฟังในเซิร์ฟตอนลง map ไปทีหนึ่งอ่ะ มาดูเรื่องโปรโมชั่นกันต่อนะครับ โปรโมชั่นนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะ X4Z นะครับผมจะเริ่มต้นอยู่ที่ 50 บาทนะครับผมเติม 50 บาทได้ 50,000 GC นะครับประมาณนี้นะฮะ ได้เป็นเซตหมูนะครับผมเป็นสไน50นะครับและเป็นกล150นะครับผมและก็ยังได้หินม่วงด้วยและได้ ticket นะครับผมตัวละครเซิร์ฟนี้นะครับผมจะเริ่มต้น เป็น เริ่มต้นที่ 150 บาทนะครับผมเป็นตัว ไม่รู้คือตัวอะไรครับไดบล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมจำชื่อไม่ได้ ชื่อไทยจะเริ่มต้นอยู่ที่ 90 บาท และบวก 1 ทบไปตามโปรโมชั่นนะครับ ชื่อสีเริ่มต้นที่ 150 บาท และชื่อ RGB 300 นะครับผม GC คูณ 2 ตามวันที่แอดมินกำหนดนะครับผมก็ติดตามรายละเอียดเติมเงินคูณ 2 ที่กลุ่ม Facebook นั่นเอง เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ที่ใต้ description นะครับผมหรือใต้คลิปนั่นเองนะครับโอเค เราไปดูของฟาร์มกันต่อนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปลงเซิร์ฟฟาร์มกันเลย เซิร์ฟพรีเมียมจะเป็นเซิร์ฟที่ยิงกันไม่ตายนะครับผมส่วนเซิร์ฟ PVP เนี่ยนะครับมันจะมีเซิร์ฟฟาร์มเหมือนกันนะครับก็จะมีเซิร์ฟฟาร์มตรงนี้ที่ ยิงกันได้นะครับมัน PVP กันได้มันฟาร์มได้เหมือนกันแต่มัน PVP กันได้นะครับผมแล้วก็มีเซิร์ฟ11นะครับประมาณนี้เราไปที่เซิร์ฟพรีเมียมกันเลยดีกว่านะครับกลัวตายนะฮะ <coughs> โอเคเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับผมลงมาที่เซิร์ฟฟาร์มกันแล้วนะครับผมก็ <coughs> ของ craft มาอธิบายของ craft กันก่อนนะครับ ยิงบอสนะครับผมที่จะได้หลักๆคือจะเป็นหินเขียวและหินแดงนะครับผมหินเขียวหินแดงนะครับผมจะได้มาจาก เอากล่องฟรีมา craft ใช่ไหมแล้วก็ได้จาก drop บอสด้วยนะครับผม กดตัว O นะครับผมเป็นการรับของรายชั่วโมงจากเวลาที่เราออนไลน์ใน map เท่านั้นนะครับผมต้องออนไลน์ลงมาอย่างนี้นะฮะ เนี่ยลงมาอย่างนี้แล้วก็นับเป็นนาทีแล้วก็ มันจะนับตรงเวลาตามเวลาตรงนี้เลยครับ <coughs> นะฮะซึ่งมันจะเป็นเวลา ที่ ตรงที่สุดแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับส่วนของ craft นะฮะ เริ่มต้นมานะครับผมจะมีตัวละคร craft ตัวนี้จะ วิ่งอยู่ที่ 10% ถึก 10 รีเลือด 3 น่าจะ status ประมาณนี้ อันนี้วิ่ง 35 รีเลือด 3 ถึก 10 นะครับผม ส่วนกระเป๋านะครับผมก็ใช้ลูฟี่ใช่ไหมกระเป๋าพวกนี้มันจะมีความสามารถของมันนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู หาได้จากการเอาเซตมา craft นะครับ เมื่อใส่แล้ววิ่ง 7% นะครับ ถึก 5 รีเลือด 5 นะครับผมก็ ใบนี้ก็จะเป็นใบที่ดีที่สุด ส่วนกระเป๋าลูฟี่ก็คือนำเซตแชร์มา craft นั่นเอง นะครับถามว่าเซตแชร์ทำยังไงถึงจะได้เซตแชร์นะครับ สักครู่หนึ่งผมเอาภาพขึ้นให้ดู เซตแชร์นะครับ เซตแชร์ก็แชร์กลุ่มนะครับ ก็แชร์กลุ่ม 5 กลุ่มนะครับผมแล้วก็ นำ แล้วเราก็แคปภาพที่เราแชร์ไปเนี่ยไปที่หน้ากลุ่มนั้นแล้วเราก็แคปภาพแล้วเอาไปให้แอดมินนะครับ ครบ 5 ภาพนะครับ ก็สามารถรับตัวละครนะครับ วิ่งไว 30 รีเลือด2ถึง 5% นะครับไปได้เลยนะครับเซตพวกนี้ก็เอาไป craft กระเป๋าลูฟี่อีกทีหนึ่งได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้หินม่วงด้วยนะครับ หินม่วงก็ใช้หินแดง 50 หินเขียว 50 นะครับผม ส่วนเซตอารักหน้านะครับผมก็คือส่วนประกอบการ craft เซตที่จะไต่เต้าไปสู่เซต98 นั่นเองนะครับ และกล่องสุ่มอารักหน้า ต้องขอบอกเลยว่า เป็นเซตเป็นกล่องสุ่มนะครับ สุ่มแบบนี้เลย นะครับ ไม่การันตีว่าจะได้ครบเซตนะ เราต้องมานั่งสุ่มแบบนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม ต้องมานั่งสุ่มแบบนี้นะครับ แล้วก็นำเซตเนี่ยไป craft นะครับ นำเซตนะฮะที่ได้มานะครับนี่ นำมาครับเราก็จะมีส่วนประกอบของเซตไลเดนพวกนี้ก็คือกล่องไอ้กล่องฟรีที่มันเปิดนะครับ เวลาเราเปิดกล่องฟรีนะครับ มันจะเป็นพวกเซตแนว after น่าจะใช่นะครับ แนว after หรือ The Cloud ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แนว after หรือ The Cloud อะไรประมาณนี้แหละครับ ก็นำเซตพวกนี้นะครับ แล้วก็ charcoal แล้วก็หินม่วงนะครับ จะได้ craft เป็นหนึ่งกระบอก ซึ่งมันก็ต้อง craft หลายขั้นตอนนะครับ ซึ่งสายฟาร์มก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ส่วนสายเติมนะครับ ก็ต้องเอาเซตเติมมา craft นะครับ นี่ ต้องเอาเซตเติมมา craft นะครับ เพื่อ เป็นเซต98 ต่อไปนะครับผม เซต98 จะเป็นเซต98 เซตนี้และเซตนี้นะครับ อันนี้สำหรับสายเติมนะครับ อันนี้สำหรับสายเติม อันนี้สายฟาร์มนะครับ เซตเท่ากัน พอ craft มาจนถึงเซตสุดท้ายแล้วมันจะเท่ากันนะครับ ส่วน kit จะเป็น kit ที่โกงที่สุดนะครับ ส่วนสไนเว็บก็จะเป็นสไนเว็บของเติมใช่ไหมฮะที่โกงที่สุดนะครับ ก็ ของโกงก็จะมีของโกงคนละรูปแบบกันนะครับผม โอเคนี่นะครับของ drop บอสก็ประมาณนี้นะครับ charcoal วิธีได้ charcoal ก็ไม่ยากนะครับผมก็คือ charcoal ก็แค่ใช้เซตพวกนี้นะครับ ใช้เซตพวกนี้นะครับเอามา craft นะครับ ปึ๊บสไนแล้วก็สไนนะครับ พอได้ครบแล้วนะครับ เรา craft เป็น charcoal แล้วเราก็วิ่งฟาร์มต่อได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสายฟาร์มสายเติมนะครับ <coughs> เซิร์ฟฟาร์มก็ประมาณนี้นะครับส่วนสายเติมก็ สบายหน่อยนะครับผมสายเติมก็สบายหน่อยแต่ส่วนใหญ่สายเติมที่ผมเห็น เขาเติมกันมาสุดท้ายเขาก็มาฟาร์มกันอยู่ดีนะครับเพราะว่า มันจะขาดพวกหินพวกนี้พวกหินพวกนี้มัน พอสุดท้ายแล้วแถมมาจากโปรโมชั่นมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นสุดท้ายมันต้องมาฟาร์มเพิ่มนะครับผมก็ หรือ จะเอาดอลลาร์มาซื้อก็ได้นะครับผมมีทางเลือกให้เล่นหลากหลายเยอะแยะมากมายนะครับลองเข้ามาเล่นกันดูได้นะครับส่วน ใครนะครับผมที่อยากได้ของตามจากผมนะครับผมก็ เข้ากลุ่มไปแล้วนะครับผมแล้วพิมพ์ว่าตามพี่ลิฟมานะครับผมตามพี่ลิฟมานะครับผมจะได้รับเป็นโปรโมชั่น50เก่านะครับผม50เก่าจำนวน10เซตและสไน150เก่า2กระบอกนะครับผมและยังได้รับนะฮะหินแดงและหินเขียวนะครับผมอย่างละ50นะครับผมนำไปต่อยอดได้เลยนะครับก็คือเหมือนได้หินม่วง1เม็ดนั่นเองนะครับผมก็นำไปต่อยอดกันได้นะครับผม แล้วก็เข้ามาฟาร์มกันต่อได้เลยนะครับผมก็ กิจกรรมนะครับจากแอดมินหรือสตรีมเมอร์นะครับผมรอประกาศหน้ากลุ่มนะครับผมแอดมินจะคอยประกาศตลอดนะครับผมก็ แอดมินค่อนข้างดูแลเซิร์ฟนะครับผมหากมีปัญหาอะไรนะครับผมให้ทักเพจ WarZ X4z เข้าไปได้เลยนะครับผมแอดมินเขาจะคอยตอบแชทเฟซตลอดนะครับผมก็ ฝากกันไว้ด้วยสำหรับสายฟาร์มเซิร์ฟเวอร์แนวฟาร์มนะครับกดสไนนะครับผมก็ ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันโอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวคร่าวๆสำหรับสายฟาร์มนะครับผมว่าฟาร์มแล้วจะได้อะไรนะครับผมแล้วก็ ยังมีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่ นำมา craft ก็ได้คุณจะใช้ดอลลาร์ซื้อก็ได้ก็สุดแล้วแต่ผู้เล่นเลยนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นว่าจะเลือกเล่นในแบบไหนนะครับผมก็โอเคก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับ WarZ X4z นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิดใหม่นะครับผมก็ ไม่ถึงเดือนนะครับผมก็มีแผนว่ายังจะไปต่อนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีนะครับผม